แล้วถ้าเราไปดูในนโยบายที่รัฐบาลจะแถลงครับ ในถ้อยแถลงนโยบายที่จะแถลง วันที่ ยี่สิบเก้า กันยายน นะอันนี้วันที่ที่เขียนเอาไว้ก่อนหน้านี้แต่วันแถลงนโยบายเนี่ยล่าสุด
ค่ะ ก็ ยี่สิบเก้า สามสิบ
สองวัน
สองวัน
เนี่ยถ้าไปดูในเนื้อตัวที่เป็นนโยบายที่จะแถลงจริงๆนะ
ค่ะ
จะมีเนื้อหาอยู่ทั้งหมดเนี่ย เจ็ดหน้านะฮะ
อา
เจ็ดหน้านี่ก็ครอบคลุมหลายเรื่อง
ค่ะ
ทีนี้ถ้ายกออกมาถอดออกมาว่าจะมีนโยบายอะไรบ้าง
ค่ะ
อย่างเรื่องเศรษฐกิจเนี่ย ชัดเจนเลยก็คือสร้างรายได้ลดรายจ่าย
อืม
เรื่องของโครงการคนละครึ่ง
ค่ะ
นี่เขียนระบุไว้เลย มีแน่นอน แล้วก็มีเรื่องการเสริมทักษะเทคโนโลยีการเรียนรู้ทักษะใหม่ Reskill Upskill
ค่ะ
นะแล้วก็สร้างรายได้เพิ่มรายได้ นะให้กับเกษตรกรการบริหารจัดการราคาสินค้าเกษตร แล้วก็แก้หนี้ นี่แก้หนี้ทั้งหนี้ประชาชน
ค่ะ
แก้หนี้บุคคลในระบบรายละไม่เกิน หนึ่งแสนบาท
อืม
นี่มีตัวเลขไว้ด้วยนะเพราะฉะนั้นก็จะมีโครงการแบบนี้
ค่ะ อา
ต่อมา
เรื่องแก้ปัญหาหนี้สิน
ส่วนหนี้สินของภาคเอกชน
ค่ะ
นะสถาบันการเงินกับผู้กู้เนี่ย
อืม
หนี้บุคคลในระบบรายละไม่เกิน หนึ่งแสนนะแล้วก็เพิ่มสภาพคล่องผู้ประกอบการ วิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมหรือ เอส เอ็ม อี
ค่ะ
รายละไม่เกินหนึ่งล้าน
อืม
แสดงว่าจะมีสินเชื่อมา
อ๋อ
เติมให้กับ เอส เอ็ม อี
ค่ะ
รายละไม่เกินหนึ่งล้าน นะแล้วก็พร้อมกับโอกาสทางธุรกิจ นะที่ จะนำมาให้ด้วย
ค่ะ
แล้วถัดไปเรื่องการออมรายย่อยประชาชน
ค่ะ
มีการระบุเอาไว้ พัฒนาผลิตภัณฑ์สลากเพื่อการออม
เออ
เพื่อกันเงินจำนวนหนึ่ง ที่ผู้ซื้อสลากที่ไม่ถูกรางวัลให้มีเงินออมอันเกิดจากเงินที่กันไว้
ก็คือหวยเกษียณนะ
ก็น่าจะเป็นหวยเกษียณ
ค่ะ
ใช่ไหมซึ่งกฎหมายพร้อมหมดแล้วเหลือแต่ดำเนินการ
ค่ะ
ส่วนจะมีผลิตภัณฑ์อื่นเพิ่มเติมอีกหรือไม่เพราะว่าหวยเกษียณเนี่ยก็จะได้เฉพาะสมาชิกกองทุนการออมแรงงานนอกระบบอ่ะ
สมาชิก อ๋อ
จะมีอันอื่นอีกหรือเปล่าก็ไม่รู้ไง
ค่ะ
นะแล้วก็ให้สามารถเข้าถึงการซื้อพันธบัตรรัฐบาลได้สะดวก เพราะพันธบัตรรัฐบาลก็จะมีผลตอบแทน
ค่ะ
สำหรับคนที่มีเงินออมเหลือ อันนี้ก็คือหนึ่งในนโยบายที่จะออกมา
ค่ะ
แล้วก็เรื่องการท่องเที่ยว
อืม
ฟื้นความเชื่อมั่นในนักท่องเที่ยวที่ Fitch Ratings ก็บอกอะ
ค่ะความเสี่ยง
ว่านักท่องเที่ยวเนี่ยการฟื้นเนี่ยมีปัญหา
เออ
ก็ต้องเพิ่มความเชื่อมั่นการอำนวยความสะดวก และ มีการสนับสนุนการท่องเที่ยวเมืองรอง
ค่ะ
นี่มีเรื่องเมืองรองด้วย
เน้นย้ำ ค่ะ
แล้วก็สนับสนุนภาคเอกชนปรับปรุงโรงแรมที่พักแหล่งท่องเที่ยว
อา
ผ่านกลไกภาษี
ค่ะ
นี่อันนี้ก็จะมีออกมาเหมือนกัน
ค่ะ
นะ ถัดไปอีกนะเรื่องของสงครามการค้า
อืม
อันนี้ค่อนข้างจะครบ
ค่ะ
ตั้งทีมไทยแลนด์เดินหน้ารุกตลาดใหม่ๆ
ค่ะ
เจรจา ดูแลสนับสนุนผู้ประกอบการโดยเฉพาะ เอส เอ็ม อี และเกษตรกรที่ได้รับผลกระทบ แล้วก็สร้างสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการลงทุนเอื้อต่อการแข่งขันทั้งในปัจจุบันและอนาคต ธุรกิจอุตสาหกรรมปัญญาประดิษฐ์ดิจิทัลเซมิคอนดักเตอร์อิเล็กทรอนิกส์
อื ม
อันนี้ก็อยู่ในนโยบายแล้ว
ค่ะ
แล้วที่สำคัญความมั่นคงทีนี้
ค่ะ
ชายแดนไทยกัมพูชา เร่งแก้ไขปัญหากรณีข้อพิพาทไทยกัมพูชาด้วยแนวทางสันติภาพ
อืม
เพื่อนำความมั่นคงปลอดภัยให้แก่พี่น้องประชาชนตามชายแดนโดยเร็ว
ค่ะ
รักษาไว้ซึ่งอธิปไตยและเขตแดนที่เป็นของไทยโดยชอบ นะแล้วมีการเปิดเผยอยู่ในนโยบายด้วยว่า
ค่ะ
ทำประชามติ เพื่อให้ประชาชนมีส่วนร่วมในการพิจารณาตัดสินใจให้ความเห็นต่อการยกเลิกบันทึกความเข้าใจหรือ เอ็ม โอ ยู ระหว่างไทยกัมพูชา ทำเอ็ม
อยู่ในนโยบายด้วย
โอยู
อ๋อแสดงว่าต้องทำจริง
เอ้ยเป็นนโยบายด้วย
ๆ
ทีนี้จะทำยังไง
เออ
ต้องรอรายละเอียดวันแถลงนโยบาย
ค่ะ
ยังจะเดินหน้าทำหรือเปล่าถ้าเสียงของในสภาออกมายังไง
ค่ะ อืม
นะเพราะรางตอนนี้สภาเขาตั้งกรรมาธิการศึกษาอยู่เอ็ม
ใช่ค่ะเรื่อง
โอยูสี่สามสี่สี่
เอ็มโอยู ค่ะ
จะเลิกหรือไม่ แล้วก็ถัดไปอีกเรื่อง การพนันปราบปรามการพนันผิดกฎหมาย ไม่สนับสนุนให้มีการประกอบธุรกิจการพนันทุกชนิดเป็นธุรกิจกฎผิดเป็นธุรกิจถูกกฎหมายไม่สนับสนุน Entertainment Complex
เออ
ที่มีธุรกิจการพนัน
ค่ะ
ไม่สนับสนุนการพนันที่แฝงมาในรูปของการกีฬาเช่นโป๊กเกอร์ <laughs> จบที่โป๊กเกอร์จบเลยอย่างนี้
<laughs> เออ
เห็นไหมก็จะมี แทรกเข้ามา
ค่ะ
ทำให้เราได้เห็นทิศทางหลายๆเรื่องที่จะเกิดขึ้น
ค่ะ
และอีกอันหนึ่งที่น่าสนใจมากนะรักษานิติธรรม ให้ถือว่าการกระทำของพนักงานเจ้าหน้าที่รัฐ กรณีเหล่านี้เป็นการกระทำผิดวินัยร้ายแรง
อืม
และต้องดำเนินคดีอาญาอย่างเด็ดขาดด้วย
ค่ะ
ให้ถือเป็นวินัยร้ายแรงเลยคือ เจ้าหน้าที่รัฐที่ละเว้นการบังคับใช้กฎหมาย ป้องกันปราบปรามยาเสพติดบ่อนการพนัน
อืม
และพนันออนไลน์อาชญากรรมข้ามชาติภัยไซเบอร์ข่าวปลอมหลอกลวงรูปแบบต่างๆเจ้าหน้าที่รัฐที่ละเว้น
เออ ค่ะ
ถือว่าเป็นวินัยร้ายแรง
อืม
แล้วดำเนินคดีทางอาญาด้วยกับผู้เกี่ยวข้อง
ค่ะ
แล้วก็รวมไปถึงเจ้าหน้าที่รัฐที่ใช้กฎหมายและ ไปในทางเอื้อประโยชน์การเมือง
ค่ะ
กำหนดเอาไว้ด้วย
อืม
นะจะได้ไม่ใช้อำนาจรัฐไปเอื้อประโยชน์การเมือง
ค่ะ
อันนี้นโยบายนะแต่ทำจริงเนี่ยทำได้จริงหรือเปล่า
อืม
อีกเรื่องหนึ่งที่ต้องติดตาม แล้วก็เรื่องมารศาสนาทีนี้
ค่ะ
ระบุเอาไว้ในนโยบายด้วย
โอ้ นี่เรื่องร้อนเรื่องใหญ่
พิทักษ์และคุ้มครองพระพุทธศาสนาและศาสนาอื่น
ค่ะ
โดยดำเนินมาตรการป้องกันและขจัดการบ่อนทำลายพระพุทธศาสนาและศาสนาอื่น
อืม ค่ะ
ในส่วนของพระพุทธศาสนารัฐบาลจะดำเนินการโดย พระสังฆราชานุมัติ ด้วยความเห็นชอบของมหาเถรสมาคม
ค่ะ
คือพูดง่ายๆทำตาม
อืม
ที่สมเด็จพระสังฆราช
ค่ะ
พระราชทานแนวทาง นะแล้วก็มหาเถรสมาคม
ค่ะ
ซึ่งมีแนวทางอยู่แล้วจะตรวจสอบยังไงเรื่องเงินเงินทองทอง
ค่ะ
แล้วก็ถัดไปเรื่องใหญ่ๆ ที่อาจจะไม่เสร็จทันทีก็มีเยอะครับ
ค่ะ อืม
ยกตัวอย่าง สังคมคาร์บอนต่ำ
อืม
ผลักดันต่อ
ค่ะ
แล้วก็ตามมาด้วยเรื่องการใช้พลังงานสะอาด
เออ
พลังงานแสงอาทิตย์ในชุมชนและหน่วยงานของรัฐยังทำต่อนะ
ค่ะ
ยานยนต์ไฟฟ้าระบบขนส่งสาธารณะต่างๆยังสนับสนุนต่อ
ค่ะ
สนับสนุนเกษตรกรให้ไปเป็นเกษตรรุ่นใหม่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม เนี่ยเป็นเกษตรรุ่นใหม่ด้วยเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมจัดตั้งตลาดซื้อขายคาร์บอนเครดิตที่ได้มาตรฐานสากล
ค่ะ
อย่างนี้เป็นต้น เพราะฉะนั้นก็จะเห็นได้ว่าแม้จะเป็นรัฐบาลสี่เดือน ก็มีทั้งเรื่องระยะสั้น
อืม
และการวางรากฐานเรื่องระยะยาว แต่สำคัญอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องการเมืองสภาจะทำยังไง
เสถียรภาพนะ
เห็นไหมแล้วเรื่องแก้รัฐธรรมนูญ
ค่ะ ใช่
นะแล้วก็รวมไปถึงนโยบายหลายๆเรื่องที่มันค้างคามา อย่างเรื่องรถไฟฟ้ายี่สิบบาท
ค่ะ
อีกไม่กี่วันเนี่ยสายสีแดงสายสีม่วงต้องกลับไปราคาปกติ
จะหมด ค่ะ
ไม่ใช่ยี่สิบบาทแล้วนะเมื่อวานนี้คุณพิพัฒน์รัชกิจประการเนี่ยให้สัมภาษณ์ชัดเจน รัฐบาลจะต้องใช้เวลานิดหนึ่งในการตัดสินใจว่าจะมีนโยบายใหม่เข้ามาเสริมหรือเปล่า ก็เท่ากับว่ารถไฟฟ้ายี่สิบบาทสองสายเนี่ย
อืม
อาจจะต้องกลับไปราคาเดิมอยู่ช่วงหนึ่งหรือเปล่า
ค่ะ
เพราะว่าการประชุมครม.ที่จะเป็นเรื่องอนุมัติอะไรใหญ่ๆเนี่ย
อืม
มันต้องรอหลังแถลงนโยบาย
ค่ะ
แถลงนโยบายยี่สิบเก้า สามสิบไง
ใช่
มันก็จะมีช่วงรอยต่ออยู่นิดนึง จะทันหรือเปล่า
อืม
อันนี้ก็ต้องลุ้นกัน
ค่ะ
ส่วนเรื่องรถไฟฟ้าสี่สิบบาท ที่เป็นนโยบายหาเสียงของพรรคภูมิใจไทย ก็ต้องดูว่าจะเอาเข้ามาแทนหรือไม่อย่างไร
อ๋อ
รถไฟฟ้าสี่สิบบาทเนี่ย
ค่ะ
คือตอนนั้นเนี่ยประกาศก็คือเป็นอัตราขั้นสูง แล้วจริงๆจะเอารถเมล์เข้ามาด้วย เป็นเพดานราคา สมมุติว่า ไปเที่ยวหนึ่งเสียสิบสี่
อืม ค่ะ
สองเที่ยวยี่สิบแปด ถ้ามากกว่านั้น นะ ก็ไม่ต้องเพิ่มแล้วสมมติว่ากำหนดราคาเป็นเพดานเอาไว้อะ
ไม่ต้องจ่ายเพิ่ม อ๋อค่ะ
นะแต่ทีนี้รัฐบาลจะทำหรือไม่อย่างไร
อืม
ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ต้องติดตามใช่ไหมส่วนเรื่องความมั่นคง
ค่ะ